เพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆยิง 1M แล้วนะครับผมอะแฟน้อย สมุดน้อยยิง 1M แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยครับของไม่ต้องสุดก็ได้นะครับแค่กลางๆนี่ก็ยิง 1M ได้แล้วนะครับสมุดน้อยแฟน้อยนะครับก็ยิง 1M ได้แล้วครับมันไม่จำเป็นนะต้อง สมุด 2,000 อย่างเงี้ยถ้าสมุด 2,000 ต้องยิง 4M นะโอเคครับ ก็กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับก็ มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาลอง test damage นะครับตั้งแต่เล่นผมเล่นมานานมากเลยนะครับเพื่อนๆเนาะก็ เล่นมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ต้องอย่าไปแข่งกับใครนะครับแข่งกับตัวเองพอนะครับเนาะก็เล่นมาเรื่อยๆเลยนะครับ <coughs> โอเคครับต้องขออภัยด้วยนะลิ้นพันนะครับ โอเค เข้าเรื่องเลยนะกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะ นี่นะครับอันดับแรก status ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมอัพอย่างนี้เลยนะครับ ที่ผมลงวิทนี้ก็คือเพื่ออยากได้เลือดนะครับจะได้ยืน นานๆนะครับจะได้ไม่ต้องบางเพราะว่าสไนเราอะมันบางนะครับต้องเพิ่มเลือดนิดหน่อยนะครับเนาะ ใครต่อยอะไรหน้าจอสั่นเลยนะ <laughs> ผมก็ลงเป็น DEX นะครับตันเลยนะครับลองลงมาก็ AGI นะครับถ้าเรากด skill EX แล้วทำให้ได้480นะครับแล้วก็เรากดไอ้ skill EX ก่อนนะครับแล้วก็มาลง AGI นะแล้วทำแล้วให้มันได้480นะครับเพื่อนๆนะครับประมาณนั้นที่เหลือลง luck ให้มันได้120นะครับสายนูปูนะแต่ถ้าสายออกนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาลงเท่าไหร่นะครับผมก็ลง luck ไป120นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ luck ผมลงไป129นะครับเกินมานิดหน่อยนะครับ นะที่เหลือก็ ถ้าใครอยาก สุดจริงๆก็ลงก็ไม่ต้องลงวิทนะครับก็ลง luck ลงแค่3อันนี้นะครับก็เอา40ที่ผมลงวิทเนี่ยเอามาลง luck ได้นะครับประมาณนั้นนะครับ มาดูของสวมใส่กันนะครับ ของสวมใส่อันแรกนะครับกำไลผึ้งนะอันนี้คืออัพม่วงแล้วนะครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่ากำไรผึ้งบวก5อัพม่วงนี่แรงมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราได้ ATK 4% นะครับ เมื่อบวก5นะครับ นะ กับเด็กอีก 12 เลยนะครับอุ้ยมันสุดจัดจริงๆนะครับเนี่ย ก็ หามาได้นะครับ ไม่ต้องบวก ถ้าใครบวก 10 ได้นี้เทพเลยนะครับ แต่ผมไม่มีปัญญาบวกนะครับ เพราะว่าบวกปลอดภัยโคตรแพงนะครับ ไม่ไหวนะครับ ตีบวกเองก็ ชิ้นละ 5M อะครับ แพงเกิน นะครับ ก็ใส่เป็นการ์ดธาตุนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เสื้อ ขั้นต่ำต้องบวก 10 นะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นไม่แรงนะครับ ขั้นต่ำนี่บวก 10 เลยนะครับ เสื้อกับอาวุธอ่ะ หาให้ได้บวก 10 ก่อนนะครับ ที่เหลืออันนี้บวกอะไรก็ได้นะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ การ์ดก็ใส่เป็น skeleton ดาวนะครับ 5% นะ <coughs> ส่วนเสื้อคลุมนะครับ ถ้าบวก 10 กับ เอาง่ายๆเลยถ้าไม่บวก 11 อ่ะอย่าเอามาใส่นะครับ จริงๆ อย่าไปซื้อบวก 10 นะครับ เสียเงินเปล่าๆครับ ถ้าซื้อบวก 10 อ่ะซื้อบวก 4 ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบวก 10 อ่ะมันไม่ได้คินะครับ มันเขียนบอกอยู่แล้วนะครับว่าต้องตั้งแต่บวก 11 ไปนะครับ มันถึงจะได้คินะ อย่าหาทำนะครับ นะ อย่าหาทำนะครับ อย่าไปซื้อบวก 10 มาใส่นะครับ มันเอาง่ายๆเลยบวก 10 เท่ากับบวก 4 อ่ะเท่ากันนะครับ ไม่ต้องลองนะครับ โอเค ส่วนการ์ดผมก็ใส่เป็นกิจกรรมนะครับ รองเท้าไม่มีการ์ดนะครับ รองเท้าแมวผมไม่มีการ์ดนะ แล้วก็ น้ำเต้านะครับ ที่ทำมาจาก fairy นะ ก็อัพมาเป็นม่วงนะครับ ผมก็เอาบวก 5 นะครับ <coughs> บวกได้แค่นี้จริงๆนะครับ ผมไม่มีปัญญาบวก 10 หรอกนะครับ ก็ใส่เป็น การ์ดเผานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วน ทาสสุนัขนะครับ ก็ยังเก็บไอ ของผสมอยู่นะครับ เพราะว่า มันต้องใช้ 400 อันนะครับ ผมก็ยังเก็บเรื่อยๆนะครับ พยายามเจาะรูให้ได้นะครับ ยากนะครับเจาะรูนี้ผมว่าน่าจะครึ่งปีน่าจะได้อยู่นะครับ ไม่เกินความสามารถของเราหรอกนะครับ เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีการ์ดใส่นะครับ ออฟก็กากมาก ออฟผมอ่ะไม่มีไกลเลยนะครับเพื่อนๆ จริงๆ เสื้อก็ไม่มีออฟไกลนะครับ เห็นไหม มีแต่ INC นะครับ ส่วนธนูผมมาดูออฟโหดนะครับ ไกล10ผมไม่อยากโชว์เลยอะครับ เพราะว่ามันเทพ <laughs> เพื่อนเห็นไหมครับ โอ้โห เย็ดเค INC 1ครับ <laughs> ผมว่าสุดแล้วนะครับ ไม่มีใครสุดเท่าผมแล้วนะครับ ไม่มีใคร INC 0แล้วนะครับ ผมนี่สุดแล้ว INC 1นะครับ นะครับธนูนี่ก็ฟุกตีบวกได้นะครับธนูนี่ขั้นต่ำบวก10นะครับ เพราะว่ามันจะ combo กับเสื้อนะครับนี่มันแรงตรงนี้อะครับเห็นไหม ถ้าใส่ครบ2ชิ้นนะครับ AGI 5 แล้วก็ Key Damage 10นะครับแล้วถ้า ธนูบวก10ก็ได้ P Damage อีก5นะครับถ้าเสื้อบวก10ก็ได้ P Damage อีก5นะครับ หลายคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าถ้าไม่บวก10แล้วมันยังได้ออฟนี้ไหมนะครับ ได้นะครับมันจะได้แต่แถวบนนะมันจะได้แต่ AGI 5 กับ Key Damage 10 แค่นั้นนะครับข้างล่างมันจะไม่ได้นะครับต้องบวก10ก่อนนะถึงจะได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ใส่ ของไอ้คาฟ้านะครับตัวเก่านานนานตั้งแต่สมัยนู้นนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับใส่เป็นหัวนี้ก็ได้นะครับผมก็ใช้ประจำนะครับมันดีนะหัวเนี้ยเอาไว้ล่าบอสล่ามินินะครับดีมากนะครับแต่ถ้าไว้ฟาร์มอะ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเอาไปฟาร์มไม่มีประโยชน์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หน้ากากน้ำแข็งนี่ก็ฟุกได้นะครับ ออฟโหดนะแต่ไม่ตรงสายนะครับ ปากนะครับ หน้ากากนะครับถ้าใครไม่มีนะผมแนะนำนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ <coughs> อาจจะเจ็บคอนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะเสียงเบานะครับต้องเร่งเสียงเอานะครับถ้าใครเสียงเบาต่อใส่ลำโพงเลยนะครับ ใบหน้านี้นะครับตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับเด็ก10นะครับเท่ากับ ATK 100อะครับเด็ก10อะมันดีนะ สำหรับใครไม่มีนะครับ ปากนะครับก็ใส่เป็นปากนี้ได้นะครับที่มันแจกอะครับ เนี่ย ATK 4% เนี่ยครับที่มันแจกอะใส่ตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ทันนะครับก็ไปซื้อปากตัวนี้มาใส่นะครับ ATK 3% นะครับ ปากตัวเนี้ยในตลาดมีขายนะครับก็ไปหาซื้อมาใส่นะครับ หลังนะครับ <coughs> ซากุระเลยนะครับถ้าใครไม่มีหลังเหมือนผมนะซากุระเลยนะครับ <coughs> ไอ้น้ำลายคาคอต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหทุเรศเกินเจ็ดเค ก็ใส่เป็นซากุระนะครับแรงนะครับ แต่ว่าซากุระมันจะเบากว่าไอ้นี้นะครับแค่ไม่กี่หมื่นนะครับผมว่าใส่ซากุระดีกว่านะครับสำหรับ ใครไม่มีนะ ส่วนไอเนี้ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเลื่อนหาดูเลยนะครับ นะ ถ้าใครหาไม่เห็น เลื่อนหาดูได้นะครับ มันจะ อยู่นามูนั้นแหละครับไม่ยากนะครับเนี่ยครับทำเคสเอาเลยนะครับอันนี้คือออฟเทปเลยนะครับนี่ออฟเทป โอ้โห เพื่อนๆว่าดีไหมครับไกล7นะครับ อยู่ตีดีนะตีบวก6นะครับถ้าตีไม่ได้นี่ผมจบเลยนะครับไม่รู้จะไปหาอะไรมาซ่อม โอเคครับจบประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมยังหาไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ อันเนี้ยผมยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมเก็บได้50แล้วนะครับ ขาดอีก40นะครับ ผมได้ครึ่งทางแล้ว ถ้าครบแล้วผมจะมารีวิวนะครับ ให้ดูนะครับว่าเลือกอาวุธชิ้นไหนดีนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเหลืออีก40นะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ผมกำลังเก็บรีบเลยนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ มาดู rune กันเลยนะครับ ต่อด้วย rune เลยนะ ให้เอา skill ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับ เอา skill ก่อน rune นะครับ มันถึงจะเข้าใจนะครับ <coughs> skill นี่ตามนี้เลยนะครับ standard ของ ADL นะครับ ADL จ๋านะครับ อัพตามผมเลย อัพเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สำคัญก็เป็นตัวนี้นะครับ เมื่อเรากดใช้นะครับ เราจะได้ ATK เพิ่มเป็น 10% นะครับ แล้วก็ status 5 แล้วก็คี10นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็กดใช้ทำให้เราวิ่งไวนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ พอเราขึ้นมาคลาส3นะครับเพื่อนๆ skill ที่จำเป็นเลยนะครับ นี่ครับ EX เมื่อเรากดใช้นะครับ เราจะได้ DEX 30 แล้วก็ INT 30 แล้วก็ cri 30 นะครับ แล้วก็ cri damage อีก 100 นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะโจมตีอีก 1 เมตรนะครับเพื่อนๆ มันดีมากนะครับ skill เนี่ย แต่มันจะหัก ASPD เรา 70% นะครับ แล้วก็ AGI อีก 30 นะครับนะ มี rune ด้วยนะครับ เดี๋ยวใน part ถัดไปนะครับ เป็น rune นะครับ ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็มาอัพ skill นี้นะครับ มันจะโจมตีปกติมีโอกาส 100% นะครับ เพิ่มเมื่อเรายิงไปอีก เมื่อเรายิงไปติดคริ 1M ใช่ไหมครับ มันก็จะติดคริขาวประมาณแสนสองแสนประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขี่ม้านะครับ อันนี้ก็เป็นขี่ม้านะครับ ที่เหลือก็ขาด2ผมก็มาลงอันนี้นะ ลงเล่นๆนะครับ ไม่รู้จะลงอะไรนะครับ โอเคมาดูคลาส4กันนะครับ <coughs> คลาส4เพียงเขาบอกว่าต้องอัพให้จบนะครับ แล้วก็มีสมุด5เล่มนะครับ มันก็จะเพิ่ม stack 300นะ แต่ผมโอ้โห ผมก็จะหาได้นะครับ เพิ่งได้ 20,000 อีกนานนะครับ ก็ที่เราใช้เน้นๆเลยนะครับ คือ2 skill นี้นะครับ3 skill นี้นะ ขี่ม้า อันนี้คือ skill ที่ขี่ม้าแล้วยิงได้นะครับ อันนี้คือ skill ยิงกระจายนะครับ อันนี้คือ skill เพิ่ม damage แล้วก็ระยะการยิงให้มันไกลขึ้นนะครับนะ3 skill นี้นะครับที่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็ skill ถอยหลังนะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ skill นี้ต้องผ่านตัวนี้นะครับ ต้องผ่าน ยิงเป็นแสงนะครับ ต้องผ่านตัวนี้มานะครับ ถึงจะได้ skill นี้นะครับ skill ก็จบประมาณนี้นะครับ ไปดู rune กันเลยนะครับ ผมจะไปแบบจรวดเลยนะครับ ไวๆเลยนะครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย ส่วน rune นะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามานานนานเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ โคตรนานเลยครับ ไป skill ที่จำเป็นเลยนะครับ EX นะ เล็งใส่ EX เลยนะครับ เจอหน้า EX แล้วจดจัดเลยนะครับ นี่นะครับ 5 จุดนะครับ จัดหนักเลยนะครับ กดไปนะครับ 5 จุด อันนี้ผมเอาแบบสายประหยัดเลยนะครับ เฟืองน้อยๆนี่ก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆ ผมจะเอาแค่ ประหยัดเลยนะครับ นี่นะครับ 5 จุดนี้อัดให้เต็มนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราอัด 5 จุดนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ เราก็มาต่อด้วย skill บีทบีทนะครับ เห็นไหมครับนี่บีทบีท จัดเลยนะครับบีทบีทจัดทุกจุดเลยนะครับ ผมไม่ได้เลื่อนหานะครับ ผมจะไปแบบไวนะครับ จะได้แบบ ทำให้คลิปมันสั้นที่สุดนะครับ แล้วก็เอาแต่เนื้อหาเน้นๆนะครับ นี่นะครับ skill บีทบีทนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ไล่อัพเลยนะครับ มีเยอะนะ เลื่อนหาดูนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เลื่อนหาดูนะ พอเราบีทบีทเสร็จแล้ว <coughs> แล้วก็มา skill เพิ่ม ATK กันนะครับ เรามาจงจุดกลางก่อนนะครับ มาเริ่มจุดกลางแล้วก็ เอียงมาทางขวานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ จุดแรกนะครับ เพิ่ม ATK 0.5 จุดที่ 2 เพิ่ม ATK 1.5 นะครับ จุดที่ 3 นะครับ เพิ่ม ATK 0.5 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ต่อมาสำคัญเหมือนกันนะครับ โจมตีปกตินะครับ นี่นะครับ โจมตีปกติเพิ่มความเสียหาย 1% นะครับ มี 2 จุดนะ ก็จัดเลยนะครับ อันนี้มันน่าจะปลด job class 3นะครับ มันถึงจะขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ คลาสอื่นมันขึ้นไหมไม่แน่ใจนะครับ ก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ ที่เหลือนะครับ ผมส่วนตัวผมนะครับ ที่เหลือผมก็ลงเป็นพวกไอ้ dex นะครับ dex คินะครับ หา dex กับคิให้ได้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ มีหลายจุดมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ ผมก็ลืมไปบ้างนะครับ แต่ที่จำเป็นก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใคร rune เยอะๆนะครับ อัด ทุกเม็ดเลยนะครับ เปิดไปเม็ดไหนอัดหมดเลยนะครับ ก็จะแรงมากนะครับ ส่วนผม rune นิดเดียวเองนะครับ ไม่เยอะนะ นี่นะครับ ก็หานะครับ crit damage อะไรเนี่ยก็จัดเลยนะครับ เนี่ย dex พวกเนี้ยสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ พวกเนี้ย จัดเลยนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ rune ทั้งหมดผมนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือนานแล้วผมไม่ได้ไปอวยพรกิวนานแล้วนะครับ กิวที่ผมอยู่นี่อาศัยเขานะครับ ไม่ใช่กิวผมนะ ผมอยู่ไปวันๆเฉยๆนะครับ แต่ถ้าใครมีกิวที่มีแบบธนู god อย่างเงี้ยให้ผมใช้อย่างเงี้ยผมไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาดู rune ใหม่นะครับเพื่อนๆ rune ใหม่ผมก็มีนิดหน่อยนะครับ rune ใหม่ผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ประมาณนั้นนี้นะครับ rune ใหม่นี้ไม่มีดาวสักอันนะ <laughs> ผมเอาแค่ stack มันเฉยๆนะครับเนี่ย stack พวกเนี้ยมันสำคัญนะครับ stack พวกเนี้ยนี่เห็นไหมครับ INC ทั้ง 5 นะครับ แรงมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ stack ยังอัพไม่ครบเลยนะครับ ยังกากๆอยู่เลยอ่ะ rune อันแรกนะครับ มีโอกาส 2%นะครับ ที่จะได้ที่มีไอโอกาสใช้ 2%นะครับ จะสร้างความเสียหายบิดบี2เท่านะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ผมได้โคตรน้อยเลยนะครับ เอามาทำอย่างอ่ะน้อยเกิน แล้วก็อันนี้นะครับ เมื่อเรากดใช้เราจะได้ cri damage 4.4.6 นะ แล้วก็ cri ธรรมดาอีก 2 นะครับ ที่จริงมันต้องได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมหาไม่ได้ไงครับ ผมมันสายเกลือนะครับ อันนี้ก็จะยิงดูดเลือดนะครับ ผมยังไม่เข้าใจนะครับ ถ้าใครเข้าใจก็อธิบายด้วยนะครับ แต่ผมเท่าที่รู้มาคร่าวๆ ก็มันน่าจะยิงดูดเลือดแหละ เดี๋ยวไม่เห็นเลือดมันขึ้นเลยนะครับ <laughs> ว่ามันต้อง up skill เนี่ย แล้วก็เป็น rune นี้ก็จะเป็น rune ที่ผมบอกนี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน จะได้ไม่งงกันนะครับ rune S เมื่อกี้เนี่ย มันจะทำให้ skill เลขขาวเนี่ยครับ ติดคินะครับ สมมุติผมคิไป 1 ล้านแล้วอีกคิหนึ่งมันก็จะเป็นคิเหมือนกันนะครับ เหมือนยิงคิทีเดียวแตก2นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ดีนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะๆนี่โคตรดีเลยนะครับ เนี่ย ผมหาเปอร์เซ็นต์เยอะไม่ได้นะครับ ได้แค่เนี้ยแอดเดียวนะครับ เอามาทำอย่างโอ้โห หาไม่ได้นะครับเนาะส่วนอันนี้ก็เป็น rune ฟาร์มนะครับ ยิงดาวกระจายนะครับ แรงนะ ประมาณนั้นนะครับ rune ใหม่นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฮไลท์ให้ดูเลยนะครับ สมุดสุดโหดมา700นะครับ <laughs> สมุด700อะครับ เห็นไหม สมุดน้อยก็ยิงแรงได้นะครับเพื่อนๆ ATK 4% นะครับ โอ้ คลิปนี้กดเกือบ 20 นาทีนะครับเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดแน่นเลยนะครับ ทุกจุดทุกซอกทุกมุมบอกหมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ น่าจะจบเท่านี้แหละครับ เนาะสัตว์เลี้ยงผมก็ใส่เป็นสัตว์เลี้ยงนี้นะครับเพิ่ม cri damage 10แล้วก็วิ่งไวอีก5นะครับ จบครับเพื่อนๆก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ ไม่มีวันหยุดนะครับเอ้ย ใกล้แล้วครับอีก2นาทีนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไปด้วยไฮไลท์ล่าบอสนะครับนะ2นาทีนะครับแต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็ตัดคลิปจบคลิปผมไปเลยนะครับโอเคครับไปดูไฮไลท์ล่าบอสกันเลยนะครับไป
お客様、喜んでお手伝いします。